ตอนนี้มันมีแต่บ้านแบบพวกบ้านซีเจอะแต่ว่าพี่เจซื้อบ้านแล้วนะเข้ามาดูบ้านพี่เจได้นะ เข้ามาอยู่ด้วยได้มาดีมาดี
ไวมาก
พี่ซื้อแล้วพี่ซื้อแล้ว
กับใครหรือเปล่า
อยู่คนเดียวจ้า
โอเค อยู่ได้ใช่ไหม
มาอยู่ได้
เจนุ่มไหม อยู่แล้ว
มาสิมาสิมาสิไม่เสีย
เจเจนุ่มไหม
แล้วเราจะเช่าบ้านยังไงอ่ะพี่คิด
เดี๋ยวไปหาอะไรอยู่ไหน
อยู่ตรงบ้านซีเจอ่ะ
กดตรง E อ่ะหน้าประตูมันจะมี แก้ไขอะไรบ้านสักอย่างนี่แหละ
มันต้องมีแบบเอารายชื่อเข้าอยู่บ้านอย่าง
มันจะมีบอก
อะไรอ่ะ
ตรงเป็นผู้เช่าอ่ะแบบให้ติ๊กอะไรเงี้ยให้ติ๊กเปิดเช่าอ่ะ
คำว่าขายบ้านอะนะ
ไม่ใช่ไม่ได้เข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน
อ๋อแก้ไขข้อมูลบ้าน
สบายอยู่นะ นะคะ
จะบาไปยัง
ไปพี่ไป
โอเค1 นาที
หนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้ว
ได้ไหม
ได้
โอเค
เอ้ยเพื่อนบ้านด้วยเหรอ
อยู่ไหนดิ เดี๋ยวไหนเดี๋ยวหนึ่ง ลองกดคอมัน
มันซื้อคนเดียวอ่ะไม่ได้ซื้อเป็นแก๊งหรอดับ
ซื้อคนเดียวครับเจ้าของบ้านมีคนเดียวส่วนที่เหลือเป็นผู้เช่าให้คน
มาดูเจียวมาดูนี่
ไหนล่ะบ้านฟรีไหนล่ะทำยังไงอะ
เข้ามาเข้ามา
เอ้ยคือบ้านใครบ้านมาเลยเหรอ
ไม่ใช่คือจิ๋วก็อยู่กับพี่ในนี้แหละ
อ๋อ แล้วเสียภาษีไหม
จิ๋วเห็นตรงวงแดงตรงนี้ปะ
อือฮึ
จิ๋วลองกด E ดิ
กดแล้ว
ได้ปะ
ได้อะไรอ่ะมันใช้อะไรได้อะ
มันขึ้นอะไรปะ
ไม่มีคำสั่งที่ใช้ได้
อ๋อพี่จะเพิ่มชื่อได้ ท
ำไงอ่ะ
ทำไงคือ จิ๋วจะอยู่กับพี่ปะล่ะคือถ้าจิ๋วอยู่กับพี่อ่ะ จิ๋วจะได้นี่จิ๋วจะใช้ห้องแต่งตัวตรงนี้ได้ แล้วก็แบบแต่งห้องด้วยกันได้
ได้อยู่
มาเอาตังค์มาให้พี่100,000
ได้
พี่ซื้อไป4.3 ล้าน จิ๋วเอาแค่100,000พอ
นี่ครับคุณหนู
อย่าเพิ่งออกนะเดี๋ยวแก้อันนี้กัน ทำไมอะครับ จิวเดเจมา
เราออกได้หรือยัง
มันออกได้
พอสี่ อ่ะพี่ชายตามพี่ชายแล้ว
พ่อครับ พี่คิดไปไหนอะ
นะ
พี่คิดอะพี่คิดอะ พี่คิดอะ
เอ้า เห็นผมเป็นรายการคนค้นคนเหรอครับ
<laughs> มันต้องกดเช่าเองเหรอ จิวจิวหนูลองมานี่ดิจิ๋ว
น่ารักเลยครับเพื่อนกันครับพี่
จิ๋วจิ๋วมานี่ดิ
อย่าบอกเขาไป
เป็นหนูเก็บของก่อน
ได้ยินเสียงอยู่ในบ้านเลย
หนูกด E
เปจุ๊บอุ้ม
อ่ะฮะ
หนูกด E แล้วมันมีคำว่าเช่าปะ
จริงเหรอ
ไม่มี
ไม่มีเหรอมันมีคำว่าอะไรบ้าง
มีคำว่าเข้าบ้านกับเคาะประตู
พี่ชายบิดเหรอ
จิ๋วลองเคาะประตูดิ แป๊บนึงนะอ่ะเราไหนลองเคาะประตูดิ อ้าว
เข้าบ้านมาแล้วนะ
โอเค
อ๋อ จิ๋วลองกดใหม่มันมีคำว่าเช่าไหม แป๊บแป๊บแป๊บจิ๋วเหมือนจิ๋วจะเข้าใจอะไรผิดมานี่มานี่ ทำอะไรอ่ะ
ทำสัญญาเช่าทำไมมันเช่าไม่ได้เหรอ
บ้านพี่เหรอครับ
ครับ ทำไมเงินในตัวเจยังมีอยู่ 5M
ทำไงวะไปซื้อบ้านดีกว่าปะ
จิ๋ว
เท่าไหร่
จิ๋วเห็นไหมคำว่าเช่าอ่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึง
เซ็นแล้วมันไม่ให้เซ็นอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
นี่คือมันอยู่ได้กี่คนอ่ะเจ เรื่องใส่ราคาเช่าหรือเปล่าทำไมมัน
เจใส่ไปแล้วนะเจใส่ไปแล้ว อ๋อเจอแล้วนะคะ ได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้อะพี่เต มันให้พิมพ์ชื่อตัวเองแล้วพอพิมพ์กดยืนยันก็ไม่มีอะไร
เจแบบอันนี้ไปแล้วนะ
เจบ้านราคาเท่าไหร่
4.3 ล้าน
1.3 ล้าน
พี่คิดช่วยด้วย
เซ็นไม่ได้อะพี่เต
แป๊บนึงนะเจต้องลองถามพี่คิดอะเจก็ทำไม่เป็นว่ะ กลับบ้านก่อนมาจิว ไม่รู้ว่าพี่คิดอยู่ในบ้านนั้นหรือเปล่า อะไรนะ
เจอยู่ไหนพี่
อยู่ตรงบ้านซีเจเนี่ยที่มันมีบ้านเยอะๆอุ้ยหมา
อุ้ยหมานี้มันกัดนะ กัดวะ
สมมติถ้าไอเรื่องเมื่อวานนะถ้าเขาแบบ ไม่ติดต่อกลับมาเงียบหายเลยอะ ให้พวกหนูเข้าไปคุยเลยไหมหรือยังไง
ยูมิหนูต้องเป็นคนเดินเรื่องเองเพราะว่า
ได้
ใช่
แต่สมมติถ้าเขาหวดหนูหนูสามารถใส่ชุดแก๊งได้ไหม
ได้ถ้าสมมติว่าเขาหวดหนูหนูใส่ชุดแก๊งไปคุยเลยใช่
โอเคได้
โอเค ตอนนี้หนูอยู่กันสองคนเขาประชุมกันอยู่แล้วเขาประชุมเสร็จหนูจะคุยอยู่ ได้แล้ว
รู้ไหมทำไมไม่ได้
ทำไม
พิมพ์ชื่อ
อยู่อย่างนั้น ไหนไหนไหน
ว่า
ครับ บ้าน
ได้ไหมจิ๋วได้ยัง
ได้ได้ได้ล็อกได้ด้วย
เย้
บ้านหลังแรกของฉัน
อืม
ฮัลโหล ข้าจะเบาไม่ต้องคุย
อ้าว
พี่ยูอยู่ไหนอยู่ไหน ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
จิ๋วเห็นไหมจิ๋วลองกด M ดิมันซื้อเฟอร์นิเจอร์ได้
M M M เหรอ
yes
อีเกีย โอ้โหเอาซื้อนี้มาตัวหนึ่ง เออมันย้ายเฟอร์ยังไงอะ
ไม่รู้
เปิดคลังเก็บของ ดีอันนี้มันเหมือนเป็นตู้ล็อกเกอร์ไหม
ใช่ใช่ใช่โอ้ยน่ารักไอ้จิ๋วแต่งบ้านดีกว่า
ได้เอาบ้องออกเลยไหมบ้านเราบ้านนี้งดสารเสพติด
มันมี bare suite อะแบบว่าเป็นห้องแบบห้องว่างเลยนะแต่ว่ามันจะเข้าตรงนี้ไม่ได้แล้วตรงนี้มันจะว่างมันจะเจทำให้ดู แบบนี้ นี่ แล้วก็กดตัว M แล้วก็แต่งได้ใช่แต่เจรู้สึกว่าถ้าสมมติเราเพิ่มเฟอร์นิเจอร์แบบเมื่อกี้น่าจะโอเคกว่าปะ
ตู้เสื้อผ้าสำคัญ
ถูก เดี๋ยวน่าจะอยู่ได้ทางแกงนะคะ
อ๋ออันนี้ไงที่เรา save ชุดในร้านค้าแล้วมันมาในนี้ปะ เอาอันนี้ไง
ฮะ เดี๋ยวนะ คือ
อันนี้คือมันสามารถเช่าบ้านทับกับเราได้ไหม เราสามารถซื้อบ้านทับกับเราได้ไหม
โอ้ยสภาพเจตอนนี้ แล้วเจจะเปลี่ยนกลับยังไงเหรอ
อาจจะไม่ต้องรัดเปลี่ยนเสื้อ ไม่พี่เตอันนี้เขาสามารถซื้อบ้านทับเราได้ไหม
ไม่น่าได้นะ
หลังไหน
ใช่เหรอ
เดี๋ยวออกไปรับนะคะ
เจ้าบ้าน
น่าจะเป็นบ้านมันน่าจะแถวนี้
อยู่นี่
ไป
นี่มานี่มานี่
มีอะไรให้กินบ้างครับเนี่ย
ไม่มีครับ
มี ขวดนมให้หนูหรือเปล่า
พี่คิดอ่ะพี่คิดอ่ะ
คุยได้เพื่อนเจ
ปิ้งไก่เห็นคนใส่หัวเสือไหม
น่าจะอยู่ข้างในครับคุณเจข้างในบ้านหลังนั้นนะครับ
หลังไหนนะ
หลบหน่อยครับพอดีว่าจะเข้าบ้านหลบหน่อยครับพอดีว่าจะเข้าบ้านหลบหน่อย
ฮัลโหลครับ
ครับ
มัน เราไปขอสิทธิ์ซื้อไอ้หลังแรกใช่ไหมครับ
ฮะอะไรนะครับ
เราได้ไปขอสิทธิ์ซื้อภายในหลังแรกไหม
คืออะไรอะครับ
คืออะไรนะคิด ที่เข้าไปเมื่อกี้สิทธิ์อะไรวะที่เขาบอก
เป็นเหมือนสิทธิ์บ้านหลังแรกสำหรับคนซื้อแล้วกัน ก็คือ ผมมายืนรอนี่แหละ แต่แค่ไม่ได้บอกว่าคนที่ซื้ออาจจะมีสิทธิ์เปลี่ยน interior ฟรีรอบหนึ่งก็คือจะเป็น in แบบอะไรก็ได้คือ อินมันจะไม่ตรงกับตัวบ้านนี่แหละ มันจะเป็นแค่สมมติว่าภายนอกเนี่ยมันเป็นสลัมใช่
อุ้ยจริงปะ
ใช่
จริงว่าคิด
จริงๆมันสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นออฟฟิศเป็น clubhouse หรือว่าจะเป็นร้าน บ้านอะไรเงี้ย
ขอดู clubhouse หน่อยได้ไหม
clubhouse อ่ะเข้าไปในบ้านนู้น
clubhouse ผม
หลังไหนหลังไหน
จะมาคุยเรื่องเนี้ยครับ
โอ้โหมันหายใจแรงมือนึงเลยอ่ะ
คือ clubhouse ผมขอนะนี่ครับหลังนี้
หลังไหนครับ
คือ clubhouse ผมขอนะ
เราอยากดูเฉยๆอ่ะ
โอเคครับได้ครับได้ครับ
เอ้ย อุ้ยแต่ว่าก็เหมาะกับพวกพี่เขาอยู่แหละเจว่าเจเอาแบบ modern ดีกว่า clubhouse เหมาะกับพี่เขา
ใช่เพื่อน
ได้ครับ ได้เอา clubhouse ไปเลยก็ได้
มันต้องใช้เงิน
น่าจะ
เดี๋ยวให้นายแล้วเพื่อน
ให้ผมครับ
พี่คิดเจอยากได้ ให้
ก็คือ ถ้าเรามีสองอย่างถ้าเราจะรับสิทธิ์เองอ่ะเดี๋ยวจะเปลี่ยนภายในให้ ก็คือจะเป็นแบบที่เราอยากได้เดี๋ยวจะลองไปดูเลือกเอง
เจอยากได้แบบ modern
ถ้าเราให้สิทธิ์เขาไงก็คือ ถ้าเราเอาเขาก็จะไม่ได้ clubhouse เขาจะไปรอประมูลรอบหน้า จะไปรอเป็นหลังประมูล แต่ของถ้าเราจะเอาก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนภายในให้คือมันจะดูไม่สมจริงอ่ะแต่แค่มัน
นึกว่าให้เขาได้ แต่ให้ไม่ได้เหรอ
หมายถึง ก็สิทธิ์อ่ะเราเป็นคนบ้านซื้อบ้านคนแรกไง
อ๋อ
เรามีสิทธิ์
งั้นไม่ให้งั้นไม่ให้
โอเคเดี๋ยวจะได้บอกเขาว่าเราไม่ให้
เฮ้ยเปิดได้กู
ไม่ให้ไม่ให้
อะไรนะ
ไม่ให้ไม่ให้
โอเค
มีแบบไหนบ้างคะพี่คิดเจ๊ขอดูหน่อย
ได้แล้วเปลี่ยนแป๊บนึง
หมายถึงว่าเราอยากดูแบบบ้านเหรอ
ใช่ เพิ่งตื่นเหรอ
เปลี่ยนไปก่อนแล้ว เราอยากดูแบบบ้านอย่างอื่นเหรอ
ใช่
เนี่ยครับ
ออกมาก่อนได้ไหมออกมาก่อนได้ไหมในบ้านอ่ะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนแบบบ้านก่อน
มันเปลี่ยนได้ด้วยเหรอเจเจ
ใช่ไหม เจ้าของเก่าอ่ะ
มา
ปูนไว้เหรอ
ต้องออกมาก่อนปะ
ไม่ต้องครับเดี๋ยวมัน
โอเคโอเค
เด้งออกมาเองอยู่แล้ว
เออเก็บราคาเช่า100,000ต่อชั่วโมงเลยเหรอ
อ้าวมันแสนเดี๋ยวเจ๊ค่อย
โอ้โห
แล้วเจ๊ต้องใส่เท่าไหร่เจ๊นึกว่าครั้งเดียว
ลองเข้าดูมีสองอย่าง ลองเข้าดู
น้อง
แต่ไม่รู้ว่าเขาแกล้งนะไอ้มันเป็นห้องว่ายน้ำมาเข้าไปเนี่ยถ้าว่ายน้ำโอเคมีอยู่ งั้นเดี๋ยวให้มันเป็นใช้ชั่วคราวแล้วกัน
โอ้ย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 คิดทำยังไง นางเงือกนางเงือกจิ๋วจิ๋ว
เข้าใหม่เข้าใหม่
ทำไมมาเป็นตรงนี้หรูจังอะคิดแล้วทำไมบ้านกูเหมือนพวกขยะเลยอะ
เขาสิทธิ์แรกไงเขาสิทธิ์
เฮ้ยเอาอันนี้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 
มันไม่ make sense อยู่แล้ว
เอาอันนี้พี่คิดเอาอันนี้
ไม่แต่จริงๆอ่ะมันเป็นมันให้
อะไรนะ
ห้องแบบอุ้ยข้างบน
อุ้ยใช่ไหมจิ๋วพี่เอาอันนี้แหละอันนี้แหละ
มันมีหลายแบบนะ
ในห้องเก็บเสื้อ
เฮ้ยเดี๋ยวของั้น
เยอะมากนะ
งั้นขอลองดูกันนะจิ๋ว อุ้ยสวยสวยอันนี้สวย
ดูด้วย
ดูข้างบนดิดูข้างบนดิ
สวยอ่ะสวยอ่ะ สวยอ่ะ
อันนี้อะไร
อุ้ยสวยอันนี้ห้องแต่งตัว
ไม่เก็บของ
ตู้เก็บของครับตู้เก็บของจะ มีแค่เจ้าของบ้านนะที่
แต่ว่ามัน
ของออกได้
อ๋อ
แต่ว่าคนอื่นเก็บได้เหมือนกัน
ไม่ต้องบอกก่อนเจเดี๋ยวมันจะมีอินเดี๋ยวมันจะมีอินที่เหมาะกับตัวบ้านนะ อันนี้คือจะเป็นสิทธิ์แรกก็จริงแต่เพราะว่าอินมันยังไม่มีให้เลือกแต่พอมันมีอินให้เลือกอ่ะให้มาเลือกอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นอินไหนก็คือจะเป็นสิทธิ์แรกก็คือจะเปลี่ยนภายในฟรี
อ๋อ
ใช่มันแต่แค่มันจะไม่เหมือนกับบ้านไอ้นี่เฉยเดี๋ยวเปลี่ยนให้อยู่แล้วแหละ
โอเคมีแบบอื่นด้วยไหม
มันมีแบบอื่นแต่แค่ตอนเนี้ยมันอินมันมีแค่ของตัวเกมเดี๋ยวอนาคตมันอาจจะมีอินเพิ่มเข้ามา
โอเค
ซึ่งให้มันสอดคล้องกับตัวบ้านเพราะว่าบ้านเนี่ยมันเป็นวิวไอ้นี่ไงมัน
ใช่ใช่ใช่เจว่าเจจะซื้อบ้านหลังแบบนี้แหละวิวแบบนี้แหละ
ใช่ไม่งั้นวิวมันไม่สอดคล้องกับตัวบ้าน
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราจะมี
เอาคิดมึงยังไงเนี่ยมึง make sense กันไหมเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
รถมาดิ
ดูไง
เฮ้ยวิวทองหล่อป่ะครับวิวทองหล่ออีกไหม
บ้านไหนเนี่ยบ้านย้ายเซิร์ฟเวอร์ได้ด้วยเหรอเข้ามาเนี่ย
ไม่ครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีอินเข้ามาให้เลือกในอนาคตอันนี้แค่เอาให้เขาใช้ชั่วคราวเฉย
ชั่วคราวครับชั่วคราว
ชั่วคราวครับ
สิทธิ์แรกไง
แล้วค้างคืนที่ไหนครับเจมส์ค้างคืนที่ไหนครับ
อะไรนะครับ
ค้างคืนที่ไหนครับ
เฮ้ย
ตู้เสื้อผ้าอยู่ไหนพี่เต
พี่ไม่รู้อ่ะ
ไปไหนก็ไป
ลำโพงเบาอ่ะให้ทำไงอ่ะ
หนึ่ง แล้วเจต้องเก็บค่าเท่าไหร่อ่ะ เอา
ลงไงอ่ะ
กด E ออกเข้า
กดไม่ได้อ่ะ
เอา
มันบั๊กเหรอ
เจอแล้วเจอแล้ว
ออกได้ไหมครับออกได้ไหมพี่อะไรนะคุณจุก
ไม่ได้
เดี๋ยวถามพี่คิดให้นะ เฮ้ยสวยสวย
กลุ่มแรกก็คือเรา
พี่คิดพี่จุกออกไม่ได้อ่ะ
เพื่อนบ้านอีกนะน้องทำตัว
เขาออกไม่ได้
เราอยู่กันหลังแค่เนี้ยอยู่กัน20 กว่าคน
เข้ามาดูเข้ามาดูเร็วเข้ามาดูเร็ว
แกอยู่ไหนเดี๋ยวไปเล่นด้วย
เข้ามาดูดิ
เดี๋ยวไปเล่นด้วย
1,000ใช่ไหม
เช่าชั่วโมงละหมื่นเลยเหรอ
1,000เปลี่ยนละเปลี่ยนละ
โอเค
หรูหรามากห้องแบบ
หรอเจ
มันเลือก
ว่าไงครับ
บ้าน
แล้วลองกด M ก็ได้ครับคีรัต
ใช่เจดูอยู่ แต่แบบเจแต่งไม่ค่อยเป็น
จริงๆลองเอามาเล่นดูก็ได้ครับตอนนี้ แล้วก็เราสามารถให้การจัดการเฟอร์นิเจอร์ของเพื่อนๆเราได้นะช่วยกันแต่งบ้านอะไรเงี้ย
ใช่
กดมุมมองวีแล้วมันเป็นอีกแบบนึง
ด้วย
อุ้ย
ชบาลองกดมุมมองวีแล้ว
อุ้ยแบบนี้สวยอ่ะ แบบนี้แบบ modern สวยกว่า แต่แบบนี้มันดูหรูปะพี่
อันนี้น่าจะไม่ใช่ครับ
กดมุมมองวี
แบบแล้วเราเปลี่ยนเป็นแบบที่ไอวีนี้ไม่ได้เหรอ
ตอนนี้มันจริงๆอ่ะมันยังไม่มีให้เลือกไงเรามีแค่สองแบบไอตัวจริงๆมันต้องเป็นอีกแบบหนึ่งที่เราเข้าไปเมื่อกี้แล้วมันบั๊กอ่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเอาแบบนี้ให้ดู
เอาแบบนี้ก่อนใช่ไหมโอเคแบบนี้ก็ได้ครับไม่ติดไม่ติด
เพราะว่าในอนาคตมันจะอัปเดตเข้ามาเยอะแบบเยอะมากๆเลย
หาห้องน้ำไม่เจอ
ห้องน้ำ
ลองเดินดูนะครับข้างล่างข้างบนมันจริงๆมันมีหลายชั้น
อาโลลูก
ค่ะหนูมาดูบ้านพี่สาวเจ๊
อยู่บ้าง
อุ้ยสวยอ่ะ
มีพี่สาวมุกติ๋วป้าเบพี่สาวสปาพี่สาวเจเจ
ไปอันดับใหม่ที่ตอนไหนนะ3 ทุ่มป่ะเจเจ
หนูเปลี่ยนแพมเพิร์สในนี้ได้ใช่ไหม
เล่นเทนนิ่งก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวมา
เจ๊เปลี่ยนแพมเพิร์สให้น้องเร็ว
ฮัลโหลว่าไง
ไอเด็กหัดเดินนี่หนูจะเอาไงถ้าไม่เอาพี่เอานะ
ทำไม
เพราะตอนนี้พี่จบกับไอ้นี่ละ คือจะไล่ตีครอบครัวให้เขาขึ้นมาเป็นแก๊งอะเนี่ยอันนี้เขาขึ้นแก๊งแล้วแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาขึ้นแก๊งมาตีกับพี่ต่อ
อ๋อคือเขาพูดอย่างนั้นแล้วใช่ปะ
แต่คือหนูจะเอาไงเดี๋ยวพี่จะ
ไม่กับหนูไม่ได้อะไรหรอกกับเด็กหัดเดินเพราะว่าตอนนี้คนในครอบครัวเขามีปัญหากับน้องในแก๊งหนูอยู่ไงพี่แพท
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่แต่แบบแล้วแต่พี่เลยพี่จัดการของพี่เลย
โอเคได้ครับ
ได้ครับ มาไหม น่ารักมากอ่ะ อยู่ไหนกันเนี่ย
คุยอยู่ครับ
อะไรนะ
อยู่หน้าที่สี่
หมายถึงว่าไม่ได้คนที่อยู่ในบ้านเจออกไปหมดแล้วเหรอ
อยู่นอกบ้านครับ
โอเคครับ
สามคน
พี่เจ
หรอเจ
ไม่ครับ
เจลองใช้คำสั่งแบร์สวิตดูดิครับ
ใช้ไปแล้วครับ พี่
ใช้ทำได้ไหม
ทำได้แต่ว่า มันโล่งมาก
ใช่แล้วก็คือเราเอามาตกแต่งได้อะ ไอ้เฟอร์นิเจอร์บ้านนะครับ
แต่งไม่เป็นแต่เจคิดว่า แบบแต่งแบบที่มันมีให้มาดีกว่า
แต่แล้วแต่คุณชอบเลยอะจริงๆเพราะว่าจริงๆแบบบ้านในอนาคตมันมีทั้งแบบโล่งด้วย
มาเช่าไว้ก็ได้นะ แบบเจจ่ายชั่วโมงละพันไว้แล้วในอนาคตถ้ามันมีบ้าน modern ขึ้นมา เดี๋ยวค่อยขายบ้านหลังนี้แล้วค่อยไปซื้อบ้านใหม่ เพราะว่าตอนนี้มันมีแค่เนี้ย <laughs> เข้ามาเช่าอยู่ก่อนแบบใช้ให้มัน
ก็ผมขอสิทธิ์อันนี้ได้ไหมครับสิทธิ์ interior ได้ไหมครับถ้าผมทอยลูกเต๋าได้มากกว่า
รายเดือนหรือรายวัน
ถ้าผมโยนลูกเต๋าได้มากกว่าผมขอสิทธิ์ interior ได้ไหมครับ
คืออะไรครับลูกเต๋า
เลือกภายใน
มากกว่า ไม่ได้
เนี่ยครับเนี่ย
ไม่ได้
ครับถ้าผมทอยได้หก
ก็มาอยู่ด้วยกัน
คุณพูดอะไรครับเนี่ย คุณผู้หญิง ผมชักจะสงสัยในตัวคุณแล้วคุณเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้เป็นไรครับ
เอ้ยเจสเพื่อนถ้าผมทอยลูกเต๋าชนะเขาผมขอ interior เขาได้เพื่อน
ไม่ได้
ไม่เลยแบบ
ตัว
มีใครเช่าบ้านผมไหม
เอางี้เอาเดิมพันอะไรผมไหม
ไม่เดิม
ถ้าผมเดิมพันได้เลขมากกว่าคุณอ่ะ ผมให้คุณ คุณให้เงินผม100,000แต่ถ้าผมแพ้คุณผมให้คุณ200,000
10,000ไม่ใช่เหรอ
ไม่เอา
อ้าว
ใช่มันก็หมื่น
ไม่ชอบเหรอครับ
เราซื้อก่อน
ไม่ใช่ครับผมหมายถึงนี่เดิมพันเรื่องไอ้นี่เฉยเรื่องเงิน
ไม่เอา
รวม
ใครเรียกผมไหมครับถ้าแพ้ให้คุณสองเลยใครเรียกผมปะ ถ้าผมแพ้ให้คุณสองเลยเอาไหม หาเงินฟรีเนี่ย
คุ้มนะผมบอกให้
ถ้าผมแพ้ผมให้คุณสอง
ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน
เฮ้ย
เฮ้ยว่าคุณน่าเพื่อนบ้านน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะ
พี่เบย์ไม่ไปเล่นกับเขาอะ
ดีใช่ไหมไปดิ
ไม่เอาหนูดวงกุด
โอ้พี่เต้
ว่าไงจิ๋ว
100,000จิ๋วมันเช่าลายอะไรอ่ะ
จิ๋วให้คืนจิ๋วไปแล้ว100,000
แต่ว่ามันโดนหักไปแล้วอ่ะ
100,000อะนะ ตอนนี้มันเท่าไหร่จิ๋วลองแบบออกจากผู้เช่าบ้านก่อนไหม แล้วค่อยเข้าเช่าใหม่ ได้ปะมันทำได้ปะ
เลิกเช่าได้แต่ว่าจะได้ตังค์คืนใช่ไหม
เดี๋ยวเจ๊ให้
โอเค เลิกแล้วโดนยึดแล้ว
โอเคแป๊บนึงเช่าใหม่จิ๋วกดเช่ามาใหม่ ได้ไหมมันขึ้นไหม1,000
เออ
ขึ้น
หลังพี่อันเล็กน้อย
ยกบ้านให้ด้วย
โอ้2,000เลยเหรอ
เฮ้ยทำไมเอ็มได้กูไม่ได้วะ
อะไร
เอาดีอ่ะ
คืออะไรพี่เบ
โอ้35หลายบาทแล้วนะเนี่ย
คืออะไรวะ
เอ็มได้2,000 หรอ
ต้องเลขอะไรถึงจะได้เงิน
คืออะไรพี่เบ
มันต้องได้เลขไหนอะ
เลข8ป่ะ
เฮ้ย
แล้วเราจะ
ยิ่งถอยยิ่งจน
นายงานรถเราไปตุ๊กๆเลยนะเพื่อนผมขับรถสลอยแล้ว
ปิด35
นายงานรถเราไปจักรยาน
ร้านเปล่า
อันนี้คือตัวการ
ไปดิไปดิปะ
แบ่งตีเจแบ่งตีก่อนเจแบ่งตีก่อน
รถเจ๊อยู่ไหนวะ
กำลังครับ